อันนี้พ่อแม่ทั้งหมด
พอไปทั้งหมด โอ้
สมรวมไง ผู้เมียผู้เมีย
อืม มันให้มันให้ให้ให้ลูกดีไหมลุง
ดีกว่า
ดีกว่า
ได้อย่างมันประหยัดประหยัดเวลาเราเลี้ยง
ครับ
สมมติว่าเราไปใส่วงอะ เราไปใส่วง สี่สิบแม่ก็สี่สิบวงสี่สิบคู่
อืม
นี่เวลาให้เหยื่อเราต้องให้ทีละวงวงวง
ครับ
เสียเวลา
เสียเวลา
อีนี้หย่อนไปเลยวุบทีเดียว
ทีเดียวเลย
นั่นเนี่ย เวลามันออกเราก็คอยดูดูไม่ต้องมาเที่ยวดูเดินผ่านก็ออกง่ายอย่างวันนี้ออกไปเจ็ดแม่อะ
อะวันนี้ออกเจ็ดแม่
เจ็ดแม่
โอ้
เมียสี่สิบ
สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้นะครับ วันนี้ก็จะพามาเยี่ยมชมนะครับ ฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับ อยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ อำเภอโพทะเลนะครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะไปคุยกับเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหนูกันนะครับ
ทำท่อมันนะท่อตลอดนะที่กระเบื้องครับ
เออแล้วแล้วเราจะแยกลูกกับเขากันยังไงครับ
เวลาลูกมันออกเนี่ย เวลาลูกมันออกก็ไปออกอย่างนี้นี่ พอออกอย่างนี้เราก็เอาฟางอุดไม่ท่อตลอดนะ
ผู้เท่าไหร่นะครับ ผู้ตัวผู้
ตัวผู้ยี่สิบตัวเมียสี่สิบ
บ่อนี้นะ
บ่อ บ่อเนี่ย
ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่มันก็กว้าง สองเมตร
สองเมตร ยาวก็ประมาณสามเมตรเนาะ
อ่ายาวสามเมตร
แต่ก่อนเคยเป็นบ่ออะไรครับเนี่ย
นี่บ่อเพาะปลา
โอ้แต่ก่อนเป็นบ่อปลา
เพาะปลาช่อน แปรสภาพ เพาะปลาช่อน
โอ้อยากจะเข้าไปจังเลย กลัวหนูกัด
นี่พ่อแม่มัน
แล้วเวลาเราให้อาหารคือเราให้ตรงนี้เลยเนาะ
เนี่ย ปกติต้องมีหญ้าด้วยนะหญ้าโตไม่ทัน
โอ้ น้ำก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ แต่ระบบโน้นเป็นน้ำน้ำน้ำไอ้นั้นหมดแล้ว
หัวจุก
หัวซุก
อันนี้คือคือเขาจะออกมากินอาหารเองใช่ไหมครับ
ใช่ มีจะกินวันอย่างเราให้มันคืนก็ออกมากิน
อืม
เลี้ยงเวลาตอนไหนก็ได้
กลางวันเขาก็จะ หลบเนาะ
ได้
อืม
ไอ้นี่หนึ่งตัว นี่ใกล้แล้ว เดือนอีกเดือน อีกเดือนได้แล้วตัวสองร้อย นี่มีสองร้อยตัวนะ เนี่ยเปิดกระเบื้องให้ดู
โอ้
บ่อสองร้อย นี่ตัวเมียแยกแล้ว
เออ
แยกตัวเมียแล้วเนี่ย จับอยู่ สามขีด
โอ้
สวยนะ ขนเริ่มเต็ม
ครับ
ตัวเมีย ขนเริ่มเต็ม
โอ้ยลุงถ้าเกิดผมเข้าไปนี่หนูจะกัดไหมเนี่ย
ฮะ
แต่หนูจะกัดไหม
ไม่กัด อยากเข้ามาดูใกล้ๆเหรอมาดิ แต่มันฉุนหน่อย หนูที่ไหนจะมาเกิดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อันนี้อันนี้คือผสมใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นผสมที่นี่หนู
อันนี้หนูอะไรหนูขุน
หนูขุน
กี่ตัวครับเนี่ย
นี่สองร้อยตัว
สองร้อยตัวโอ้
แยกเลี้ยงตัวเมีย
ครับ
แยกผู้แยกเมียแล้วตัวเมีย
เอาของลุงพร้อมพร้อมจำหน่ายเลยเนี่ย
ยังยังยังอีกประมาณเดือน แต่นี่บางคนก็สั่งหนูเล็กหนูเล็กนี่กระชุดตัวครัวประมาณสามร้อยสามร้อยเนี่ย
อ๋อ ครับ
คู่มันนะ
เออ
เนี่ยตัวขนาดเนี้ย นี่ตีหนูสองเดือน สองเดือน ก็ตัวมันก็ใช้ได้แล้ว บางคนก็ชอบตัวไซส์นี้
ครับ
ราคาย่อมเยาหน่อย
อืม
แต่ถ้าพร้อมทับคู่ห้าร้อย
ครับ พร้อมทับก็สี่เดือน
สี่เดือน
อืม ครับผม
นี่ตัวเมีย บ่อโน้นบ่อตัวผู้ มันต้องแยกไง
อันไหนครับ
มันจะมองไม่เห็นมัน
อันนี้คืออะไรครับ
ห้าร้อยคู่ละห้าร้อย
อ๋อ
ทุกตัว
โอ้ ผู้ผู้หรือไม่ผู้หรือเมียเนี่ย
นี่ผู้เมียอยู่โน่น
อืม ครับผม อันนี้คืออันนี้คือบ่อหนูทั้งหมดทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมด สามบ่อเนี่ยเป็นบ่อขุนบ่อนี้บ่อนี้บ่อนี้นอกนั้นพ่อแม่หมด
แสดงว่าลุง แสดงว่าลุงมีหนูเยอะเลย เยอะเลยนะเนี่ย
เดือนนึงไม่ต่ำหกร้อยตัวที่จับ
โอ้
เนี่ยบ่อนี้ ก็บ่อเนี้ยสี่ร้อยแล้ว
ครับ
สี่ร้อย นี่บ่อตัวผู้รุ่นเดียวกัน
บ่อตัวผู้ เนี่ยนะ
นู่น แน่นตึ๊บ
โอ้
นี่คือแยกแล้วผู้เมีย
คือขุนเนาะ
ใช่ นั่นเห็นไหมนะ
อืม
เข้าไปดูไม่โดนแน่นปุ๊บเหมือนนั้นนะ <laughs> เหมือน เปิดดูไม่รู้ คู่มันจะใหญ่หน่อย
อ่ะลุงเปิดให้ดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดู ไอ้หนู โน่น เป็นก้อน
อืม กี่เดือนครับเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
ก็บ่อโน้นแต่นี้คือตัวผู้
โอ้ตอนนั้นตัวเมีย
ใช่แยกแล้ว
ครับ อืม
แยกผู้แยกเมียแล้ว
หนูสวยเนาะ
สวยขนดำ
ลุงให้อาหารปลาช่อนเนาะ
ใช่
โอ้เป็นเทคนิคดีๆนะครับ
แต่อาหารปลาช่อนโปรตีนมันสูง
ครับ
แต่หญ้ามันขาดไม่ได้ที่มันมันโตไม่ทันเนี่ยหญ้ามันขยายออกไปแค่นั้นเพราะหนูมันเยอะ เนี่ยจะตัดให้วันประมาณ หนึ่งบ่อสองร้อยนี่ประมาณสิบโลนะหญ้า
ครับ
ดูนี่ไม่ได้นี่ นี่ยังไม่แยกนี่สามร้อย
มีสามร้อย
นี่นี่รุ่นรอง
กี่เดือน
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งพาไปดูนะครับ แต่มันก็ยังไม่ค่อยใหญ่นะ
ยังเดือนครึ่ง สองข้าง ยังไม่ได้พัก
โอ้โห แล้วลุงเวลาทำความสะอาดทำยังไงอ่ะ
ก็นี่ลงมากวาดอย่างนี้นะกวาดนะ
กวาดเอาเลยเหรอ
ใช่ กวาด
โอ้โหหนูนะเยอะเลย
กวาดมัน แต่ไอ้ไอ้หนูเล็กเนี่ย ฝึกเยี่ยวมันจะฉุน
ครับฉุน
เหมือนเด็กอะแต่ อี เอ็ม มันหมดเลย อี เอ็ม ไม่ขาด อันนี้พ่อแม่ทั้งหมด
พอไปทั้งหมด โอ้
สมรวมไง ผู้เมียผู้เมีย
อืม มันให้มันให้ให้ให้ลูกดีไหมลุง
ดีกว่า
ดีกว่า
ได้อย่างมันประหยัดประหยัดเวลาเราเลี้ยง
ครับ
สมมติว่าเราไปใส่วงอะ เราไปใส่วง สี่สิบแม่ก็สี่สิบวงสี่สิบคู่
อืม
นี่เวลาให้เหยื่อเราต้องให้ทีละวงวงวง
ครับ
เสียเวลา
เสียเวลา
อีนี้หย่อนไปเลยวึบทีเดียว
ทีเดียวเลย
นั่นเนี่ย แล้วเวลามันออก หนูมันจะออกจากกระทะไปแค่เที่ยง
อืม
ลูกมันนะนะ เวลามันออกเราก็คอยดูดูไม่ต้องมันเที่ยวดู เดินผ่านก็ออกง่ายอย่างวันนี้ออกไปเจ็ดแม่อะ
ฮะวันนี้ออกเจ็ดแม่
เจ็ดแม่
โอ้
เนี่ยมันจะออกมึงมึงบอกก็ออกสองแม่มึงบอกก็ไม่ออกเลยนะเพราะนี่มันมีอยู่แปดบ่อเก้าบ่อบ่อแม่
ครับ บ่อใหญ่เนาะ
ใช่
อืม
มันก็ดีกว่าไอ้ บ่อวงโน้นมันง่ายกว่าหน่อย
ของลุงตีเฉลี่ยสักหนู สักกี่ตัวเนี่ย
ตอนเนี้ย
อืม
รวมหมดเลยก็เกือบสองพัน
สองพันเนาะโอ้โห
ประมาณนั้นเนี่ย
ประมาณเนาะ
ไอ้พวกนี้ก็จะพอเป็นพันเลยนะ
อืม
หนูรุ่นเนี่ย นี่ก็กลับสี่ร้อย ไอ้ไอ้หนูที่อีโนนที่ยังไม่ได้พากันนะ
ลุงอันนี้อธิบายนิดนึงครับแต่ก่อนนี้คือบ่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้บ่อเพาะลูกปลาช่อน
บ่อเพาะลูกปลาช่อน
บ่อเลี้ยงไอ้เพาะลูกปลาขาย
แต่ก่อนลุงเพาะเพาะปลาขายเนาะ
ใช่ปลาช่อน
แล้วทีนี้ก็คือตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เพาะแล้ว
แต่ ไม่เพาะ
หันมาเลี้ยงหนู
ใช่
ข้างบนนี่คือ มุ้ง
มุ้งนี่เป็นซิงค์แผ่นเรียบ
ซิงค์แผ่นเรียบ
ทำแบบนี้มันจะโป่งหน่อยไม่อับ
โอ้ ก็กันอะไรเข้าไปได้เนาะพวกกันงูกันอะไรก็
นั่นแหละ กันยุงยุงมาเราชุม
อืม โอ้ของลุงผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ผสมหนู สี่สิบแม่
ดูอ่ะเฉพาะตัวเมียนะสี่สิบแปดสิบแปดสองสิบหกเฉพาะแม่อันสองสามร้อยเลยเนี่ย
ครับ
เฉพาะตัวเมีย
อืม
นี่ก็ใส่เนี่ย แล้วก็ขยายบอกขุนยาวอีนู้น ยาวอีนู้นอีก
ของลุงตอนแรกมีกี่บ่อนะครับ
ตอนแรกลองนิดเดียวลองเนี่ยแค่ตรงหกเจ็ดวงเอง
แล้วทำไมถึงขยายได้ไวขนาดนี้
นี่ก็มันดีอ่ะ
มันดี <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันหมด นี่ลองใช้ซิงค์ซิงค์แผ่นซิงค์เก่าทำมันก็ดีเหมือนกัน
ครับ
เออแต่พูดถึงการก่ออย่างนี้นะ เฮ้ยนี่เลย สบายแต่ทำให้กว้างนะยิ่งเป็นที่ไม่พอ
อืม
นี่ก็พ่อแม่ทั้งนั้น
ออกแบบได้ดีอ๋ออันนั้นหัวจุกเนาะ
หัวจุกหัวจุก
โอ้โห สังเกตดีๆนะครับ ตรงนั้นจะมีหัวจุก
เนี่ยตรงนั้นมันจะเปียกเวลานั้นจะวิ่งไปกินมัน
ครับ โอ้โห ตรงนั้นจะมีหัวจุกน้ำนะครับ อืม อันนี้ก็เป็น พ่อแม่พันธุ์เนาะ
พ่อแม่ทั้งหมด
อืม ผสมทั้งหมดใช่ไหมนะ
ผสมผสม
โอ้ บ่อใหญ่มากๆเลยนะ คือเราไม่ คือเราไม่ไม่อยากเปิดนะ เพราะว่ามันเยอะเนาะ
เยอะ
อืม แค่ลุงบอกจำนวนก็รู้แล้ว
เนี่ยมันจะไปอยู่ในท่อหมด
<laughs> ครับ ผสมแบบนี้ผมว่ามันน่า น่าจะ น่าจะได้ดีเนาะ เพราะว่า
มันมันประหยัดเวลาเลี้ยงเรา
เออ
เพราะมันรวม
มันรวม
ประหยัดเวลาเราดีมากเลยใช่
ผสมตัวไหนผสมตัวไหนก็ได้ <laughs>
มันทุ่นเวลาเราเยอะเลยสมควรเราจะเดินโอ้โหถ้าถ้าสี่ร้อยห้าร้อยบ่อลองนึกดูไล่ให้เหยื่อให้น้ำอ่ะ
โอ้ ถ้าเกิดลุงเอามาเป็นใส่บ่อนี้ ผมว่าน่าจะเป็นพัน เนาะ
พัน
เพราะว่าพ่อแม่หนึ่งก็เท่าไหร่แล้ว
ใช่ เดือนนึงไม่ต่ำเจ็ดร้อยแปดร้อย
ได้ลูกมันนะนะ
ใช่
อืม วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ลุงชาติมากๆนะครับ ที่พาชมนะครับ เยี่ยมฟาร์มหนูเนาะ แล้วก็พาชม เทคนิคดีๆนะครับ ในการเลี้ยงหนูนะครับ ข้อมูลดีๆในการเทคข้อมูลดีๆนะครับ ในการเลี้ยงหนู ของลุงสถานที่ตั้งอยู่ไหนครับเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาชมฟาร์ม
อ๋อตำบลท่าบัว อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร
อืม เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับผม
สี่สี่แปดแปดเก้าแปดศูนย์
ครับ อืม เปิดเยี่ยมชมฟาร์มเนาะ
ได้เลย
ถ้าเกิดจะเข้ามา
ได้เลย
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับลุงครับ สวัสดีครับ
อ่ามาดี